สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับ เอ็นพีมีเรื่องเล่าครับ
เอ็นพี มีเรื่องเล่า
วันนี้นะครับก็ได้ทรงผมใหม่นะครับ ตัดเองอยู่ที่บ้านนะครับ ป้องกันโควิดนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องที่เรา น่า รู้นะครับ โดยเฉพาะวัยผู้สูงอายุ ก็คือเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าข้อเข่าทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งข้อเข่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการเดินนะครับ ในการวิ่งนะครับ ในการทำงานนะครับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเข่านี้เยอะพอสมควรนะครับ ทำไมต้องเยอะล่ะครับ เพราะว่าคนไทยนะทำงานหนักประมาณร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นชนชั้น กลางแล้วก็มหาชนชั้นล่างก็คือชนชั้นที่ใช้แรงงานนี่จะสูงมาก การใช้ กำลังนะครับ จะเป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้ข้อเข่ามีปัญหานะครับ ซึ่งข้อเข่านี้ก็คือ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับในการเดินนะครับ เรียกว่าในข้อเข่าจะมีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ หรือว่าน้ำไขข้ออยู่ แล้วก็มีหมอนรองกระดูกนะครับ หรือเรียกว่าคอลลาเจน นะครับ ช่วยในการยืดหยุ่นนะครับ การกระแทกแล้วก็กระทบกระเทือนด้านล่างโดยตรงนะครับทำให้เรามีการเหยียดและก็งอเข่าได้ เป็นปกตินะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อเอ็นต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ข้อเข่านี้มั่นคงแข็งแรงถาวรนะครับ ในตอนเด็กๆก็จะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้า อายุมากขึ้นแล้วก็จะเกิดปัญหาว่าข้อเข่าจะเริ่มมีอาการนะครับ ซึ่งอะไรนะครับเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดการเจ็บปวดของข้อเข่านะครับ ซึ่งเราก็จะรู้ว่าข้อเข่าจะรู้สึกปวดเนื่องจากโรคอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกก็คือโรคข้อเข่าอักเสบนะครับ ออสติโออาร์ไทติส นะครับ แล้วก็โรคไขข้ออักเสบหรือว่ารูมาตอยด์อาร์ไทติสนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการปวดข้อเข่าได้นะครับ ซึ่งโรคข้อเข่าเกิดจากข้อเข่าได้รับบาดเจ็บหรือว่ารับน้ำหนักของร่างกายที่เพิ่มน้ำหนักมากเกินไปนะครับ จะพบในกรณีที่เป็นคนอ้วน และก็ค่า บี เอ็ม ไอ เราจะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีค่า บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ ขึ้นไปนะครับ จะมีโอกาสทำให้ข้อเข่านี้เริ่มเสื่อมได้ นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีอาการผิดรูปบ้างนะครับ เนื่องจากกรรมพันธุ์ การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันในระยะเวลานานๆนะครับ ก็จะทำให้ข้อเข่านั้นเกิดปัญหาขึ้น แล้วก็เสียหายได้โดยตรงนะครับ ซึ่งเราจะรักษายังไงนะครับ ถ้าเกิดอาการข้อเข่าเสื่อมแล้วนะครับ ก็จะมีวิธีการรักษาที่แบบง่ายๆก็คือ หนึ่ง ที่ยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เลยนะครับ ก็จะเป็นการ เราทำยังไงครับ การลดน้ำหนัก แล้วก็งดการยกของหนักเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้ามีอาการเข่าดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ หรือว่าเกิดการเสียดสีกันนะครับ เราก็ควร เพิ่มปริมาณแคลเซียมนะครับให้เกิดความเพียงพอแล้วก็เพิ่มคอลลาเจนนะครับให้เกิดการเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับแต่ในกรณีที่คนทั่วโลกเนี่ยถ้ามันรักษาไม่หายก็จะเกิดอาการเข่าผิดรูปนะครับข้อเข่าเริ่มเสื่อมนะครับจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด ไปนะครับซึ่งการผ่าตัดนี้แล้วก็มีหลายรูปแบบนะครับเพื่อจะใส่ข้อเข่าเทียมเข้าไปแทนข้อเข่าที่มันเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเราน้ำหนักเกินมากเกินไปแล้วก็ควรลดลงนะครับแล้วก็ถ้า ในผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับที่วัยหมดประจำเดือนนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีภาวะกระดูกพรุนนะครับสังเกตง่ายๆนะครับก็ได้จาก มีอาการเจ็บหลังปวดเอวปวดเข่าตื่นเช้าขึ้นมาดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับก็ ให้ระวังนะครับจะเกิดภาวะนั้นซึ่งวิธีการปฏิบัติตัวก็คือหนึ่งรักษาน้ำหนักตัวให้สม่ำเสมอนะครับไม่อ้วนเกินไปค่า บี เอ็ม ไอ ไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ ไม่ยกของหนักนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับไม่เดินขึ้นบันไดที่เป็นสูงๆนะครับแต่ถ้ามีอาการเข่าดังก๊อบแก๊บนะครับก็ควรปรึกษาแพทย์นะครับแล้วก็ จำกัดอาหารที่มันมีผลต่อข้อเข่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเกาต์รูมาตอยด์โรคไขข้ออักเสบหรือว่าลดการหกล้มกระแทกอย่างรุนแรงก็จะทำให้ เข่าเรา มีอาการไม่เกิดการอักเสบทำให้เราไม่ต้องที่จะ มีความทุกข์ทรมานจากเข่านะครับเพราะว่าเราต้องใช้เข่าในการเดินในการวิ่งในการทำกิจวัตรประจำวันมากเยอะแยะ ฉะนั้นเข่าจึงมีความสำคัญในผู้สูงอายุนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับใน เอ็น พี มีเรื่องเล่านะครับสำหรับพยาบาลเวชปฏิบัติท่านมีข้อสงสัยหรือว่าท่านอยากทราบว่าข้อเข่าเสื่อมในผู้สูงอายุต้องทำยังไงบ้างนะครับก็ ใต้คอมเมนต์ได้แล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อจะได้พลาดไม่พลาดคลิปดีๆทางด้านสุขภาพที่เราจะนำมาฝากต่อไปนะครับซึ่งอาการข้อเข่าเสื่อมก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ